สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลสุขภาพนะคะ วันนี้เรามีเอกสารเกี่ยวกับเอ่อวิตามินรวม เกลือแร่รวม แล้วก็ไฟโตนิวเทรียนส์ค่ะ เป็นเรื่องที่แบบหลายคนก็สนใจเนาะแต่ข้อมูลมันอาจจะดูเอ่อเยอะซับซ้อนนิดนึง วันนี้เราจะมาลองแกะประเด็นสำคัญสำคัญกันค่ะ ย่อยให้เข้าใจง่ายขึ้น
ครับผม เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากครับ
ใช่ค่ะ เราจะคุยกันตั้งแต่ภาพรวมของวิตามินเกลือแร่ก่อน แล้วก็จะเน้นพิเศษเลยที่ไฟโตนิวเทรียนส์
ครับ สารอาหารจากพืชตัวนี้กำลังมาแรงทีเดียว
ค่ะ มาดูกันว่ามันคืออะไรสำคัญยังไง แล้วก็เอ่อเบื้องหลังการพัฒนาสูตรเฉพาะที่เน้นเรื่องนี้ในเอกสารนะคะ มีอะไรน่าสนใจบ้าง เอาล่ะ มาแกะกล่องเรื่องนี้กัน เริ่มจากภาพรวมกว้างๆก่อนนะคะ เรื่องวิตามินกับเกลือแร่ อันนี้เป็นพื้นฐานที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว
ครับผมจำเป็นต่อร่างกายมาก
ค่ะ ในเอกสารเขาก็สรุปบทบาทสำคัญไว้ชัดเจนเลย วิตามินนี่โอ้โหเกี่ยวข้องเยอะมากตั้งแต่สายตาภูมิคุ้มกันผิวระบบประสาทกระดูก
ๆ ใช่ครับ การเผาผลาญก็ด้วย แล้วก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระอีก
ส่วนเกลือแร่ก็จำเป็นมากๆเหมือนกัน ทั้งเรื่อง ดี เอ็น เอ การทำงานของหัวใจ กระดูก การขนส่งออกซิเจน คือพื้นฐานสุดๆเลย
ใช่ครับ วิตามินกับเกลือแร่นี่เป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานเลยนะครับ ที่ร่างกายเราขาดไม่ได้เลยทำให้ระบบต่างๆ มันทำงานไปได้ตามปกติ แต่ว่าการที่เราได้รับสารอาหารพื้นฐานพวกนี้ครบถ้วนแล้วเนี่ย อืม ก็อาจจะยังไม่ใช่ภาพทั้งหมดของการดูแลสุขภาพที่ดีที่สุดก็ได้นะครับ
อ๋อ ยังไงคะ
เพราะมันยังมีสารอาหารอีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญมากๆ จากพืชที่เรากำลังจะลงลึกกันวันนี้ นั่นก็คือไฟโตนิวเทรียนส์ครับ
โอเคค่ะ งั้นเราเข้าเรื่องไฟโตนิวเทรียนส์กันเลยนะคะ คำนี้ฟังดูอาจจะวิชาการนิด ๆ เนาะ
ครับ แต่มันก็ตรงตัวนะครับ
ใช่ค่ะ ไฟโตก็คือพืช ส่วนนิวเทรียนก็คือสารอาหาร
ครับ รวมกันก็สารอาหารที่พบในพืช
เอกสารบอกว่าไฟโตนิวเทรียนเนี่ยมีแบบว่าหลากหลายชนิดมาก ๆ เลยนะคะ แล้วแต่ละอย่างก็ให้ประโยชน์ต่างกันไปอีก
ใช่ครับ มันไม่ได้มีแค่ชนิดเดียว
อย่างพวกไอโซฟลาโวนที่เจอในถั่วเหลือง หรือแอนโทไซยานินในพวกเบอร์รี่สีม่วงๆแดง
ครับ กลุ่มนั้นจะเด่นเรื่องต้านอนุมูลอิสระ สุขภาพเซลล์ หลอดเลือดอะไรพวกนี้
ๆ แล้วก็มีเควซิตินที่เจอในหัวหอม ก็ช่วยเรื่องการไหลเวียนเลือดด้วย
ครับผม
แล้วก็ยังมีกลุ่มแคโรทีนอยด์อย่างเบต้าแคโรทีนในแครอทหรือไลโคปีนในมะเขือเทศ อันนี้ก็ช่วยเรื่องภูมิคุ้มกัน ดวงตา ผิวหรือต่อมลูกหมากในผู้ชาย
ครับ จะเห็นว่ามันหลากหลายมาก ๆ ตามชนิดตามสีสันของพืชเลย
แต่มีประเด็นหนึ่งที่เอกสารชี้ไว้น่ากังวลเหมือนกันนะคะ คือเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่ทั่วโลกเนี่ย บริโภคไฟโตนิวเทรียนพวกนี้ไม่เพียงพอ
ครับ โดยเฉพาะบางกลุ่มสี
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มสีม่วงกับสีน้ำเงิน ตรงเนี้ยแหละที่มันน่าสนใจจริง ๆ ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น
สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือไฟโตนิวเทรียนเนี่ยจริง ๆ แล้วเป็นสารที่พืชมันสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวเองนะครับ จากสภาพแวดล้อมแมลงศัตรูพืชต่าง
อ๋อเหรอคะ
ๆ ครับ แต่พอเรากินพืชพวกนั้นเข้าไป สารเหล่านี้มันกลับให้ประโยชน์ต่อสุขภาพของเราด้วยในแง่มุมที่เอ่ออาจจะนอกเหนือไปจากวิตามินเกลือแร่พื้นฐานที่เราคุ้นเคย
น่าสนใจจัง
ทีนี้การที่รายงานเขาบอกว่า คนส่วนใหญ่โดยเฉพาะฝั่งตะวันตก กินผักผลไม้ไม่หลากหลายพอไม่ครบสี โดยเฉพาะกลุ่มสีม่วงสีน้ำเงินเนี่ย มันก็เท่ากับว่าเรากำลังพลาดประโยชน์สำคัญจากธรรมชาติไปเยอะเลยนะครับ ซึ่งในระยะยาวก็อาจจะนำไปสู่ช่องว่างทางสุขภาพได้
ประโยชน์ที่พูดถึงบ่อยๆ ของไฟโตนิวเทรียนก็คือเรื่องการต้านอนุมูลอิสระใช่ไหมคะ
ครับ เป็นประโยชน์หลักอย่างหนึ่งเลย
ในเอกสารมีนำเสนอแนวคิดหนึ่งที่ช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นมาก ๆ เลยค่ะ คือเขาแบ่งการต้านอนุมูลอิสระเป็น สอง แบบ
ครับผม มีแบบไหนบ้างครับ
แบบเชิงรับ reactive defense กับแบบเชิงรุก proactive defense ค่ะ
อ๋อ รับกับรุก
ใช่ค่ะ เขาเปรียบเทียบได้ดีมากเลยนะคะ แบบเชิงรับเนี่ยเหมือนเรามีนักดับเพลิง
ครับ
พอเกิดไฟไหม้ขึ้นมาคือ อนุมูลอิสระ มันเริ่มทำลายเซลล์แล้ว นักดับเพลิงก็รีบมาช่วยดับไฟ ควบคุมความเสียหายได้แหละ แต่บ้านเราหรือเซลล์เราก็อาจจะเสียหายไปบ้างแล้ว
ครับ ก็คือแก้ปัญหาที่ปลายเหตุหน่อย
ใช่ค่ะ ส่วนแบบเชิงรุกนี่สิคะ น่าสนใจมาก เหมือนเราติดตั้งระบบป้องกันอัคคีภัยในบ้านเลย
ๆ อ๋อ ป้องกันไว้ก่อน
ค่ะ มีทั้งตัวจับควัน มีสปริงเกอร์ หรือใช้วัสดุที่มันทนไฟไปเลย เป็นการป้องกันจากข้างใน ลดโอกาสที่ไฟจะไหม้ตั้งแต่แรก
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนดีครับ
แล้วความเจ๋งของไฟโตนิวเทรียนส์บางชนิดนะคะ คือมันทำงานได้ทั้งสองแบบเลย
โห อย่างนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ คือมันเข้าไปจัดการกับอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นแล้วโดยตรง อันเนี้ยคือเชิงรับเนาะ แล้วมันยังไปช่วยกระตุ้นระบบป้องกันอนุมูลอิสระตามธรรมชาติของร่างกายเราเอง ให้ทำงานได้ดีขึ้นด้วย อันเนี้ยคือเชิงรุก
อ๋อ คือทั้งดับไฟเก่า แล้วก็ป้องกันไฟใหม่ด้วยในตัวเดียว
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น คือต้องเข้าใจก่อนว่าอนุมูลอิสระเนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดเวลาในร่างกายเราอยู่แล้วนะครับ จากกระบวนการเผาผลาญปกติ หรือจากปัจจัยภายนอกที่เราเจอทุกวัน มลภาวะ ความเครียด อาหารบางอย่าง
ใช่ค่ะ เลี่ยงยากเหมือนกัน
ครับ การมีสารต้านอนุมูลอิสระทั้งที่ร่างกายสร้างเอง และที่ได้รับจากอาหารเข้าไปช่วยเนี่ย จึงสำคัญมากๆในการปกป้องเซลล์ไม่ให้ถูกทำลาย แต่แนวคิดเรื่องการป้องกันเชิงรุก หรือ proactive defense ที่ว่าเนี่ย มันน่าสนใจเป็นพิเศษจริง ๆ ครับ เพราะมันไม่ใช่แค่การดับไฟที่เกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
แต่มันคือการเสริมความแข็งแกร่งให้ระบบป้องกันภายในตัวเราเอง ซึ่งไฟโตนิวเทรียนส์บางชนิด อย่างเช่นที่พบในโรสแมรี่หรือขมิ้นชันเนี่ย มีบทบาทสำคัญในการไปกระตุ้นกลไกป้องกันตัวเองของร่างกายตรงนี้ได้ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเสริมทัพให้ร่างกายเราสู้ได้ดีขึ้นเอง
ประมาณนั้นเลยครับ
ทีนี้พอเราทราบข้อมูลว่าคนส่วนใหญ่ได้รับไฟโตนิวเทรียนส์ไม่พอ โดยเฉพาะสีม่วง สีน้ำเงินอย่างที่ว่า เพื่อมาช่วยอุดช่องว่างตรงนี้หรือเปล่าคะ
ครับ ถูกต้องเลยครับ นั่นคือที่มาของแนวคิดพัฒนาสูตรผสมในเอกสารนี้เลย
ในเอกสารเขาพูดถึงการพัฒนาสิ่งที่เรียกว่าส่วนผสมเชิงซ้อน หรือ complexes ขึ้นมาหลายตัวเลยนะคะ
ครับผม
ตั้งต้นจากกลุ่มผักใบเขียวอย่าง alfalfa watercress parsley spinach ที่เขารวมเรียกว่า เอ ดับเบิลยู พี เอส complex
ครับ กลุ่มสีเขียว
แล้วก็เสริมด้วยพวกพืชสมุนไพรอย่าง rosemary peppermint ดอกดาวเรือง kelp อะไรพวกนี้ แต่ที่น่าสนใจมาก ๆ คือการเพิ่มส่วนผสมใหม่ ๆ เข้าไป อย่างกลุ่มเบอร์รี่หลากหลายชนิดเลย มีทั้งองุ่น blackcurrant elderberry blueberry
อันนี้ชัดเจนเลยว่ามาเพื่อเติมเต็มกลุ่มสีม่วงน้ำเงินที่พบว่าคนส่วนใหญ่ขาดไป
ใช่เลยค่ะ แล้วก็ยังมีเควสซิทินจากพืชกับมะขามป้อมที่เพิ่มเข้ามาใหม่ด้วย
ครับผม
รวมถึงกลุ่มซิตรัสจากพวกส้มต่างๆ ที่เสริมด้วยขมิ้นชันอีก
ครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้ครอบคลุม ห้า กลุ่มสีหลัก
เหตุผลเบื้องหลังแนวทาง ห้า สีนี้สำคัญมากเลยนะคะ มันสะท้อนหลักการทางโภชนาการที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ว่ากินให้หลากหลาย
ค่ะ สีสันต่างๆ ในผักผลไม้เนี่ย มันไม่ใช่แค่สวยงามอย่างเดียวนะครับ แต่มันเป็นเหมือนตัวบ่งชี้ชนิดของไฟโตนิวเทรียนส์ที่แตกต่างกันไป
อ๋อ สีต่างกัน สารข้างในก็ต่างกัน
ใช่ครับ การกินให้ครบ ห้า สี คือ เขียว ขาว เหลือง ส้ม แดง และก็ม่วงน้ำเงินเนี่ย จึงเป็นวิธีง่ายๆ ที่จะช่วยให้เรามั่นใจได้ว่า เราได้รับสารอาหารดีๆ จากพืชที่หลากหลายและครอบคลุมมากขึ้น อ๋อ ในเอกสารมีแผนภาพเปรียบเทียบเรื่องพืชจากการอบแห้ง plant dehydrate กับสารสกัดจากพืช plant extract ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เห็นอยู่เหมือนกัน ต่างกันยังไงนะคะ
คือสารสกัดหรือ extract เนี่ยจะผ่านกระบวนการที่ทำให้ได้ความเข้มข้นของสารสำคัญที่ต้องการสูงกว่าการเอาพืชมาอบแห้งเฉยๆครับทำให้ใช้ในปริมาณที่น้อยกว่า แต่ได้สารสำคัญมากกว่า
เข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ทีนี้ในบรรดาส่วนผสมที่เขาพัฒนาขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย มีตัวหนึ่งที่เอกสารเน้นเป็นพิเศษเลย คือไฟโตเบลน
ครับ ตัวนี้เป็นไฮไลท์เลย
มันคือส่วนผสมเฉพาะจากโรสแมรี่ ขมิ้นชัน แล้วก็เควซิติน ที่สกัดมาจากดอกของต้นเอ่อ Sophora japonica หรือต้นเอียนนิกของญี่ปุ่น
ใช่ครับ สามตัวนี้รวมกัน
คือตอนที่อ่านเจอข้อมูลตรงนี้รู้สึกทึ่งนิด ๆ เลยนะคะ เขาบอกว่ากว่าจะได้สูตรไฟโตเบลนตัวนี้มาเนี่ย เขาทำการวิจัยและทดสอบไปมากกว่า สองหมื่น ครั้ง
ครับ สองหมื่น ครั้งจากสารสกัดพืชกว่า หนึ่งพัน ชนิด
โห มันสะท้อนให้เห็นเลยนะคะว่า การจะหาส่วนผสมที่มันลงตัวทำงานร่วมกันได้ดีที่สุดเนี่ย มันซับซ้อนมากจริง
ใช่ครับจำนวนการทดสอบมหาศาลขนาดนั้น มันบ่งบอกถึงความพยายามอย่างยิ่งยวด ที่จะหาสูตรผสมที่ให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดจริง ๆ ไม่ใช่แค่ว่าเอ่อเอาสารสกัดแต่ละตัวมาเทรวมกันเฉยๆ
ๆ ค่ะ
แต่มันคือการมองหาการทำงานร่วมกัน หรือที่ศัพท์เทคนิคเขาเรียกว่า synergy ครับ
Synergy
ในเอกสารมีกราฟแท่งที่แสดงผลเรื่องนี้ได้ชัดมากเลยค่ะ เขาเปรียบเทียบผลการต้านอนุมูลอิสระที่คาดว่าจะได้
ครับ
คือถ้าเอาผลของแต่ละตัวมาบวกกันตรง
ใช่ค่ะ เทียบกับผลที่วัดได้จริงจากการใช้ไฟโตเบลนที่ผสมทั้ง สาม อย่างนี้ ในอัตราส่วนที่เขาคิดค้นมาแล้ว
ๆ ครับ แล้วผลเป็นยังไงครับ
ปรากฏว่าผลที่วัดได้จริงมันสูงกว่าผลที่คาดการไว้มาก ๆ อย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
นั่นแหละครับ คือพลังของ Synergy
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไงในทางปฏิบัติคะสำหรับคนทั่วไป
ความหมายก็คือการผสมผสานส่วนผสมที่ใช่ ในอัตราส่วนที่เหมาะสมเนี่ย มันสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ทรงพลังยิ่งกว่าผลรวมของส่วนประกอบแต่ละอย่างเมื่อมันทำงานเดี่ยวๆครับ
อ๋อ เหมือนหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งแต่ได้ผลมากกว่า สาม
ถูกต้องครับ ในกรณีของไฟโตเบลนเนี่ย ผลการทดลองมันชี้ว่า ส่วนผสมนี้ไม่เพียงแต่ช่วยจัดการกับอนุมูลอิสระโดยตรง ซึ่งเป็นแบบเชิงรับนะครับ
ค่ะ
แต่มันยังเด่นในเรื่องการสนับสนุนกลไกการป้องกันอนุมูลอิสระตามธรรมชาติของร่างกายเราด้วย หรือก็คือเชิงรุกนั่นเอง
อ๋อ ทำงานครบวงจรเลย
ครับ ซึ่งพอทำงานได้ทั้งสองด้านแบบเนี้ยผลลัพธ์โดยรวมมันก็เลยเหนือกว่าการใช้สารสกัดเดี่ยวๆ หรือการผสมแบบที่ยังไม่ลงตัวนั่นเองครับ
ฟังดูแล้วเป็นกระบวนการที่ต้องใส่ใจรายละเอียดมาก ๆ เลยนะคะ ตั้งแต่เลือกส่วนผสม หาสัดส่วนที่พอดี ไปจนถึงการพิสูจน์ผลลัพธ์
ครับผมละเอียดอ่อนมาก
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับอีกประเด็นใหญ่ที่เอกสารให้ความสำคัญมาก ๆ เลย ก็คือกระบวนการตรวจสอบย้อนกลับ เก้า ขั้นตอน
ใช่ครับ เรื่อง traceability นี่ก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่ง
แทนที่จะไล่ไปทีละข้อขอสรุปภาพรวมคร่าวๆนะคะ กระบวนการ เก้า ขั้นตอนที่ว่าเนี่ยมันครอบคลุมตั้งแต่จุดเริ่มต้นจริง ๆ เลย คือการเลือกสายพันธุ์พืชที่ดีที่สุด
ครับ ตั้งแต่ต้นทาง
การคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพ ไปจนถึงการเลือกฟาร์มที่จะเพาะปลูก ซึ่งสำหรับส่วนผสมในไฟโตเบลนอย่างโรสแมรี่ขมิ้นชัน โซโฟรา จาโปนิกาเนี่ยเขาก็ระบุแหล่งที่มาเลยนะคะว่ามาจากฟาร์มพันธมิตรในอินเดีย โมร็อกโก แล้วก็จีน
ครับ ซึ่งฟาร์มเหล่านี้ต้องได้รับการรับรอง NutriCert ที เอ็ม ด้วย
ใช่ค่ะ เป็นมาตรฐานความปลอดภัยและความยั่งยืนของเขาเอง จากนั้นก็เป็นขั้นตอนการเพาะปลูกที่เน้นวิธีธรรมชาติ ยั่งยืน การเก็บเกี่ยวก็ต้องเลือกเวลาที่พืชมีสารอาหารสูงสุด อย่างโรสแมรี่นี่ยังใช้มือเก็บอยู่เลยนะคะ
ครับ เพื่อคุณภาพที่ดีที่สุด
แล้วก็นำไปสกัดเพื่อให้ได้สารสำคัญที่เข้มข้น ผ่านกระบวนการผลิตที่ควบคุมคุณภาพอย่างเข้มงวด มีการทดสอบสารปนเปื้อนต่างๆ ละเอียดมาก ทั้งโลหะหนัก ยาฆ่าแมลง
ครับสำคัญมากเรื่องความปลอดภัย
จนถึงขั้นตอนการบรรจุที่มีการบันทึกข้อมูลอย่างละเอียด และสุดท้ายคือการส่งมอบถึงมือผู้บริโภค ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้เขาสามารถเชื่อมโยงและติดตามกลับไปได้หมดเลย
นี่เป็นคำถามที่สำคัญที่หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมการตรวจสอบย้อนกลับหรือ traceability เนี่ยมันถึงมีความสำคัญมากนัก โดยเฉพาะกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มาจากธรรมชาติ
ค่ะ ทำไมคะ
คำตอบคือมันเป็นเรื่องของความไว้วางใจและการรับประกันคุณภาพครับ
อืม
การที่ผู้ผลิตสามารถแสดงให้เห็นเส้นทางของส่วนผสมได้ทั้งหมด ตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ในฟาร์ม ผ่านกระบวนการผลิตต่างๆ จนมาเป็นผลิตภัณฑ์ในมือเราเนี่ย มันช่วยสร้างความมั่นใจได้อย่างมากเลยครับ
มั่นใจว่า
มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์นั้นมีความบริสุทธิ์ ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพตามที่เขาบอกไว้จริง ๆ ไม่ใช่แค่คำกล่าวอ้างลอยๆ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะตรงกับความต้องการของผู้บริโภคยุคใหม่ ที่ใส่ใจสุขภาพมากขึ้น และอยากรู้ที่มาที่ไปของสิ่งที่ตัวเองกินอย่างแท้จริงนะครับ
ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ สรุปแล้ววันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องราวของวิตามิน เกลือแร่ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งไฟโตนิวเทรียนส์นะคะ
ครับผม
สารอาหารสำคัญจากพืชหลากสีสันที่เราอาจจะเคยมองข้ามไป ได้เข้าใจถึงความสำคัญของการกินให้หลากหลาย กินให้เพียงพอ
ครับ
รวมถึงเราคิดเรื่องการต้านอนุมูลอิสระทั้งแบบเชิงรับและเชิงรุก แล้วก็ได้เห็นเบื้องหลังความพิถีพิถันมาก ในการพัฒนาส่วนผสมเฉพาะอย่างไฟโตเบลนส์
ครับ ที่อาศัยหลักการทำงานร่วมกันหรือ synergy
ใช่ค่ะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด แล้วก็ปิดท้ายด้วยความสำคัญของการตรวจสอบย้อนกลับ ที่ช่วยสร้างความมั่นใจในคุณภาพและความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์
ครับ ครบถ้วนทีเดียวครับ ทีนี้จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา มีมุมที่น่าชวนคิดต่อยอดอยู่นิดหน่อยนะครับ แม้ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในเอกสารโดยตรงก็ตาม
ค่ะ มีอะไรน่าสนใจอีกคะ
คือพอเราได้เห็นความซับซ้อนแล้วก็การทำงานร่วมกันที่มันน่าทึ่งมากๆของสารประกอบต่างๆ ในพืช แม้จะเป็นแค่ตัวอย่างจากไฟโตเบลนก็ตามทีเนี่ย มันก็ทำให้เราอดตั้งคำถามต่อไม่ได้ว่า เอ๊ะ แล้วมันยังมีอะไรอีกบ้างที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับกลไกที่อาหารจากธรรมชาติแบบองค์รวมหรือ Whole Foods
อืมอืม
ที่มีสารอาหารมากมายทำงานร่วมกันอยู่เนี่ย มันสามารถส่งเสริมสุขภาพองค์รวมของเราได้
น่าคิดมากค่ะ
ครับ บางทีธรรมชาติอาจจะมีความลับที่ซับซ้อนแล้วก็น่าอัศจรรย์ซ่อนอยู่อีกมากเลยครับ รอให้เราค้นพบกันต่อไป
นี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ช่วยให้เห็นภาพความสำคัญของไฟโตนิวเทรียน แล้วก็อาจจะจุดประกายความสนใจในการดูแลสุขภาพด้วยโภชนาการดีๆ จากพืชกันต่อไปค่ะ
ครับผม ยินดีครับ
สำหรับวันนี้พวกเราคงต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ